ครับ สวัสดีครับ ชุดนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์ Solar Box นะครับ Smart Tech นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ off grid นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ภายใน บ้านแล้วก็อาคารนะครับ แล้วก็วันนี้ หนองหลวงโซลาร์เซลล์นะครับ ได้มาทำการติดตั้งนะครับ จะดูในภายในในตู้นะครับ อาจจะดูหน้าตู้ก่อนนะครับ อันนี้จะบอกสถานะของโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ ชาร์จนะครับ ชาร์จมือถือนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเสียบบุหรี่หรือ เปิดเพลงฟังก็ได้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นบอกสถานะนะครับโวลต์กำลังวัตต์นะครับแอมป์นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด มีคลิปแอมป์นะครับบอกกระแสแรงดันนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นปลั๊กนะครับที่เอาออกไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในนะครับ ภายในตู้นะครับ นี่จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ นี่จะเป็น ชุดแบตลิเธียมนะครับ อันนี้จะเป็นชุดอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ จุดประสงค์ของลูกค้านะครับ วันนี้ที่ติดตั้งนะครับตัว Smart Tech นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยง Wi-Fi แล้วก็กล้องจำนวนอีก อีกแปดตัวนะครับ เพื่อที่จะอยู่ในฟาร์มหมูนะครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบนะครับตู้ ของ Smart Tech นะครับ ของ Solar Box นะครับ ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ระบบแบตเตอรี่ก็เป็นระบบ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตอนนี้เสียบ ไฟไปใช้ที่ตู้เย็นนะครับ ตอนนี้เสียบตู้เย็นอยู่นะครับ แล้วก็เสียบ ตัว เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ เพื่อที่จะให้สัญญาณไปเลี้ยงกล้องนะครับ อันนี้ก็เปิดตู้เย็นนะครับ ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตอนนี้เย็นแล้วนะครับเราทดสอบนะครับ นี่ใช้งานอยู่นะครับ นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ วันนี้ติดจำนวนสองจุดนะครับ สองตู้นะครับ ใน ในฟาร์มของคุณเบียร์นะครับ บ้านซับผักกาดนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นฟาร์มหมูนะครับ วันนี้โดยทีมงานน้องหลวงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็น ชุดติดตั้งนะครับ วันนี้นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามก็ได้นะครับ ชุด Smart Tech นะครับ Solar Box นะครับ จาก น้องหลวงโซลาร์เซลล์นี่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อสอบถามก็ได้ตัวนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานทุกงานนะครับ ติดตั้งแล้วก็มีประกันนะครับ ทุกทุกชิ้นนะครับ ต้องการรับประกันนะก็ต้องอยู่ให้ในสภาวะที่ ใช้งานและปกตินะครับ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามก็ได้เลยนะครับ ชุดนี้เป็น off grid นะครับ เป็นชุด Solar Box Smart Tech นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ